นี่คือเอ คนธรรมดาคนหนึ่งกับโซเชียลมีเดียสุดพิเศษของเขา ลองจินตนาการดูสิว่า ความคิดของเขาเป็นดั่งผ้าใบผืนหนึ่ง ที่จะวาดหรือตกแต่งอย่างไรก็ย่อมได้ นั่นไง เอาอีกแล้วนั่น พอใครสักคนนึงเห็นสีที่ตัวเองไม่ชอบทีไร ก็เห็นทำงี้กันตลอดอะ คอนสแตนคิน อัฟโดนิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซีย เคยกล่าวเอาไว้ว่า ปัญหาของการพูดได้อย่างเสรี คือมันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่ถูกซื้อขายได้ง่ายๆ ไม่ต่างอะไรจากปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด รูปนั้นอาจจะสวยที่สุดในความคิดของเอจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะ ผ้าใบผืนนั้น มันดันไม่ใช่ของเอเพียงคนเดียวน่ะสิ ทำไมนาย ถึงคิดอย่างนั้นล่ะ